กราบขออภัยค่ะ เบอร์ผิดนะคะ เป็น pizahut 1150 ค่ะ ลงให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ คือไปสั่งเซต pizahut ใน Grab ค่ะ คือจริงๆ สั่งใน Grab นะคะ แต่ดันไปบอกเบอร์ผิดค่ะ ในใบสลิปก็เขียนอยู่นะคะว่า 1150 ก็คือบอกอีกเบอร์หนึ่งงงไปละหนึ่ง เป็นเซตนี้นะคะ Triple Box Hut ไม่ Hut ก็เป็นเกมให้เล่นตามธีมสนุกๆนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีกล่องเซตนะคะ ให้มา 3 ชั้นแบบนี้ ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้ เป็นขนมปังอบกรอบ เครื่องปรุงนี่เขาให้เยอะมากเลยค่ะ ให้ไม่อั้น ส่วนหน้าพิซซ่านะคะเพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายหน้ามากๆ แต่เราเลือกเป็น 2 หน้านี้มาค่ะ ในเซตก็จะมีไก่นีโอลีนอีก อันนี้สปาเกตตี้ มีชีสบอลอีกค่ะ แล้วยังมีเป๊ปซี่ให้อีก 2 ขวดด้วยนะคะ สั่งเซตนี้นะคะมาทานกับเพื่อน สั่งมาเป็นแบบงานสังสรรค์ก็ได้นะคะ เซตนี้ถือว่าคุ้มนะคะ รวมส่งก็ประมาณ 600กว่าบาท หารกับเพื่อนก็ราคาน่ารักค่ะ แถมอาหารก็หลากหลายนะคะ ใครชอบพิซซ่าก็กินพิซซ่า ใครชอบสปาเกตตี้ก็กินสปาเกตตี้ กินกับเพื่อน 3 คนเอาจริงๆเนี่ยยังเหลือเลยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะคะ ก็มาแนะนำกันไป เพราะว่าปกติเราก็สั่งอาหารอย่างนี้มาทานกับเพื่อนร่วมงานอยู่บ่อยครั้งพอเห็นอะไรโปรโมชั่นดีๆก็มาบอกเพื่อนๆนะคะอ่ะพูดถึงพิซซ่าแล้ว ใครชอบพิซซ่าแบบไหนกันบ้างคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบทานแบบแป้งบางกรอบ มันจะมีบางกรอบกับหนานุ่ม เพื่อนๆชอบหน้าไหนกันคะ ไหนลองพิมพ์ลองเล่ามาให้ดูซิ